เตียงไหนนะสวัสดีครับคุณลูกค้าครับมาคุณลูกค้าสนใจเตียงไหนบ้างครับ มีเตียงไหนที่ราคาเท่านี้เนี่ยอ๋อลูกค้าต้องการเตียงเลยครับนี่ครับผมเตียงสีดำนี่นะฮะราคาถูกๆมากเลยครับผมทำจากคนทานนะครับคนทานเหรอโอ้เจ๋งเท่าไหร่อ่ะอ๋อหนึ่งใบปึกครับมึงพวกนี้อ่ะโอ้พวกนี้หลายปึกเลยครับโอ้โห โอ้เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวต้องนอนด้วยโอเคงั้นผมขอเตียงดำนะผมเอาได้เลยครับผมโอเคจ่ายตังค์มาครับผมโอเคจ่ายตังค์โอเคแต่ครับผมแต่ถ้าจริงๆจะไปซื้อต่อนะอ๋อได้เลยครับผมบริการลูกค้ากินมาเลยครับโอเคได้ครับผมขอบคุณครับ ได้เตียงสักทีถ้าวันใหม่แล้วโอเค เอาล่ะเวลาที่จะนอนสักทีเหนื่อย เอาล่ะเดี๋ยวนะ เนี่ยอย่าลืมจ่ายค่าบ้าน10,000แล้วโอ้โหแย่เลยเพิ่งเอาตังค์ไปซื้อเตียงด้วย จะมีตังค์ซื้อจะมีตังค์จ่ายค่าบ้านเนี่ย ช่างก่อนแล้วกันโอเคขอนอนกันแล้วกัน ไอ้จิ๊บ เตียงสีดำแหมเท่งเลยเหมาะกับคนเทสตีอย่างเราเอาล่ะวันนี้มีที่ขุดเอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลงเหมืองแล้วกันอันนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ทำไมรู้สึกเย็นพื้นเลย เตียงไม่เหม็นนุ่มเลย เอาเนี่ยเฮ้ยทำไมเฮ้ย ฮัลโหลเฮ้ยที่ไหนเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ว่านอนที่เตียงเหรอเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นฮัลโหลเฮ้ยอะไร ดินแดนทหารทำไมอยู่ที่นี่ได้อะแล้วประตูนี่เฮ้ยหรือว่าเราฝันเฮ้ยต้องเป็นฝันแน่ๆเลยฝันทำไมมีทีวะน่ากลัวเลยโอ้ยไม่อยากยุ่งเลยเฮ้ยโอเคจะออกแต่ว่าถ้ามาที่แล้วถ้าเราขุดถ่านกลับไปได้ก็คงได้ตังค์แล้วเนาะเอาไปจ่ายค่าบ้านเนี้ยแต่เดี๋ยวเอ้ยมีที่ขุดด้วยโอ้ เฮ้ยทันนี่ไม่แค่ฝัน คงเป็นฝันใช่ไหมโอ้ คงไม่ใช่ฝัน โอ้ โอ้โอ้ทำไม่ใช่ฝันหรือเป็นฝันวะไม่รู้แต่ ถ้าเราขุดแล้วเอาไปใช้ได้จริงๆแล้วก็คงจะดีไม่น้อยแต่ เอาเถอะมาเรามาขุดดูก่อนแล้วกันโอเคมีให้ขุดไหมขอขุดแบบเยอะเลย มีถ้าเราขุดอย่างนี้ก็ขุดได้แหละแต่ถ้าเราแบบเมื่อกี้สื่อที่เห็นแบบว่าบล็อกถ่านนะบล็อกถ่าน แล้วนั่นไงข้างหน้านั่นไงบล็อกถ่าน เอาล่ะคงไม่ลืมใช่ไหมประตูตรงนี้ถ้าลืมประตูนี่คือจบนะกลับบ้านแล้วนี่ไงโอ้พอโค โว้ ขุดเลยนี่แหละ เฮ้ยจริงเราจะขุดไปทำอะไรกันได้นี่หว่าแต่เฮ้ยว่ะเฮ้ยหรือว่าคนพบมาในที่นี่มี redstone ด้วยแล้วก็มี TNT ด้วย โอ้ยมีลาวาด้วยเอ้ยน่ากลัวเฮ้ยแต่ถ้าเราเอาถ่านนี่ไปขาย ถ้าจะขายปุ๊บก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องสักเท่าไหร่ดีประมาณสัก 2-3 ชุดไหม มาคุณเลยเริ่มเลยไอ้ โอ้ย นี่ขอไม่ใช่ฝันได้เถอะขอไม่ใช่ฝันได้เถอะเฮ้ยแบบว่ากลับไปตื่นไปแล้วโอ้โหแบบว่าตัวอย่างมีทุกอย่างพร้อม เฮ้ยโอ้ยขอเต็มตัวเบิ่มๆเลย ขอแบบเต็มตัวสักเต็มตัวสักสอง stack แล้วกันเนอะเอาละเฮ้ยถ้ามีแล้วก็เราปลดหนี้เลยแล้วก็ เฮ้ยฮึบฮึบนี่เนี่ยเฮ้ยขอไม่ใช่ฝันได้เลยฝันได้เลยขดแบบเรื่อยๆเลยขอไม่ใช่ฝันได้เถิดโอเค ประมาณนี้น่าจะเพียงพอแล้วนะโอ้คนรวยถ่านมาบอเอาละทีนี้ เราต้องกลับใช่ไหม เอาละไม่รู้ใช่ไหม เอาละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนอนกลับด้านนะหัวบ้าบอมาแล้วนี่ฝันไหมเนี่ยแต่ ในมือเลยวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ฝันไอ้ ไม่ใช่ฝันไม่ใช่ฝันไม่ใช่ฝัน เฮ้ยนอนเตียงสีดำไปโลกถ่านเดี๋ยวนะถ้าเราไปสีอื่นแล้วก็ต้องไปโลกอื่นแน่นอนเลยโอ้ เดี๋ยวนะไอ้นี่เอาไปขายเขาเฮ้ยโอ้ เอาไปปลดหนี้ได้เลยเนี่ยเอ้ย โอ้ยประมาณ2 stack 3 stack เอาไปขายให้กับคนที่เราทำกับข้าวได้กินคนเมืองก็เผาถ่านเนี่ยเจ๋งเผาแร่เผาเหล็กเนี่ยได้เลยเฮ้ยที่ขดนี้ไม่เอาไปแสดงว่าฉันนี่เป็นของที่ตัวเราต่อไปสิเนี่ยเอาล่ะทีนี้ ก่อนจะไป เฮ้ยนี่ไงยังกินอยู่เลยเหมือนหลับไปแค่5 นาทีแต่ยังนั่นเหมือนแบบโอ้โหอยู่ทั้งวันเอาไงเนี่ย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เราไปถามดีกว่าถ้าเราเอาถ่านไปแลกจะได้ไหมเนี่ยต้องได้เลยนะ คือมันเป็นการลงทุนไงโอเคพี่เอาว่าอย่างไงน้องว่าอย่างไงโอ้ยพี่พอดีว่าผมอยากจะแบบว่าแลกเหรียญไงแลกหรือแลกอะไรล่ะ ผมอยากได้เจ้าเตียงเขียวป่ะอ๋อเตียงเขียวได้สิแต่มันจะแพงนะเพราะว่าอันนี้ทำมาจากผมไม่อยากรู้แต่ว่าผมมีถ่านประมาณเนี่ยอ๋อถ่านเนอะพอดีเลยพอดีว่าบ้านที่แบบว่าต้องการความอุ่นพอดีเลยนะเดี๋ยวหน้าหนาวจะมาอุ้ยหนาวมากๆเลยนะ ก็อย่าลืมเลยนะเอาแล้วมีเท่าไหร่อ่ะผมมีอยู่2 stack โอ้ยเอามาเลยมาเลยเดี๋ยวทั้งปีนี่บอกเลยว่าอุ่นแน่อย่างแน่นอนนะโอเคขอบคุณครับผมโอเคผมขอจริงนะได้เลยพอนมแลกไปแลกเปลี่ยนโอ้โอเคขอบคุณครับผมโอ้ยดีจังเลยแลกเปลี่ยนฐานโอ้ยดีจังเลยนะฮะ โอเคโอ้เอาล่ะนี่10,000บอกเลยผมไม่กลัว ต่อไปนี้คือการเปลี่ยนชื่อของเราเอาล่ะเทปถ่ายไว้ก่อนแล้วก็มาเอานี่เลย แต่ถ้าเราไปไม่รอดเหรอเรากด คงทำได้มากกว่านี้ใช่ไหมเอาล่ะโอเค มาลองดีกว่า เย้ยอย่าเฮ้ยโอ้ย ทนหน่อยแล้วโอ้ยไม่น่าโดดลงเตียงเลยเฮ้ยกลับมาแล้วโห ที่นี่แหละโลกไม่รอดนะโหโลกมรกตนะเฮ้ยมันประการตาเกินสมกับฝันเราจริงเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอดอะไรนี้ก็เก็บเลย โอ้ยฟินหลายหลาย ซื้อขวดนี่เจ๋งมากเลยโอ้ยถ้าเจ้านี่ขายปืนแล้วก็เราสามารถซื้อบ้านใหม่เลยเนี่ยเอ้ยเจ๋ง เอาล่ะเอ้ยเจ๊ปุ๊บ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 โอ้มีบ้านใหม่เลยโอ้ แหม่ถ้าฝันอย่างนี้ได้อย่างนี้จริงเนี่ยทุกคนคงอยากจะเข้ามาในฝันนี่แม่เอาจริงครับผมเข้าในฝันได้อะผมจะแบบว่าขุดแค่บล็อกสัก2 4 5บล็อกเอาบล็อกนั้นไปก็คือผมก็รวยสุดในโลกได้นะ โหแต่แค่ขุดฝันอย่างเงี้ยโห โอ้มีความสุขฟินหลายๆดูดิโอ้ยโอ้โหจะมากไปนะบึ้มได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่เยอะมากขุดบล็อกหน่อยโอ้บล็อกก็ดี จะบล็อกก็ดีจะต้มจะผัดหรือซัดหน้าไม่ใช่โทษเหมือนว่าจะต้มจะผัดจะใส่ ช่างเถอะโอเคโอ้ โหดีมันมีความมันฟินแค่ไหนเชียวใครมีเรื่องขนาดนี้ชาวบ้านมาที่นี่คงจะแบบโอ้โหมันหมั่นไส้น่าดูนะโอเคคราวนี้ขับโลกดีกว่าเอ้ยเจ๋งอ่ะเอ้ยเฮ้ยก็สามารถจะเข้าฝันตลอดดิเอาล่ะกลับสู่โลกเดิมโอ้ยรอบนี้ไม่อยู่บนเตียงรอบนี้บนโอ้ยพื้นเลยโอ้ยกลับมาแล้วโอ้ สุดยอดเลยเอาทีนี้พร้อมปลดหนี้พร้อมซื้อบ้านใหม่แล้วนะ เอาล่ะโอ้ยขอบคุณตินนี่มากนะที่ทำให้ฉันฝันได้ แต่อยากได้เพชรจังเลยแฮะเอาล่ะเดี๋ยวไปจ่ายค่าบ้านดีกว่าบอกเลยนี่ผมบอกตั้งป้ายเลยอ่ะ จ่ายด้วย นี่นะนี่ครับนี่เลย วางเอมรอนนี้เลยนี่เฮ้ยจ่ายเลย1บล็อกเลย มาโอ้โหบ้านนี้อยู่ตลอดไปได้ปะเนี่ยเอาล่ะเฮ้ยนอนสบายเลยเฮ้ยว่าไงนุ๊บว่าไงเพื่อนว่าไงเฮ้ยนอนเฮ้ยนี่อะไรอ่ะโลกแห่งเหล็กเหรอเหล็กอะไรวะก็คนก็ซื้อเตียงมานอนนะฮะทำได้กับฝันแล้วจะไปนั่นได้อะฮะ นั่นดีตัวดีทีเป็นไงนอนสบายเปล่าเสียงเต็มเมื่อวานอ่ะนอนสบายดีเดี๋ยวมาตรงนะไปไหนอ่ะไปเล่นก่อนเฮ้ยลมดีนะเฮ้ยหมีเอ้ยว่าไงเพื่อนเอ้ยเตียงเหมือนกันเลยเอ้ยนายชอบเตียงสีเขียวเหมือนกันเลยเพื่อนเอ้ยชอบสีเขียวเหมือนกันดิโคตรชอบเลยเอ้ยใช่เพื่อนเขียวแล้วก็จะดูเอ้ยไม่ต้องหมีพอเลยเฮ้ยพอเลยเอาล่ะเฮ้ยคนนี้ใครนะโอ้ยสวัสดีจ้า เจอชอบดาวไหมดาวเหรอมันถึงยังไงอ่ะ มันถึงว่าอารมณ์ดิ่งดาวเนี่ยไม่ใช่ดวงดาวอะฮะแต่ว่ายืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยมันไม่ต้องเลยเอ้ยแล้วดูดาวไหนอะข้างบนน่ะเราซื้อดูดาวไหมอะดูดาวเหรอ ไหนสิข้างบนดูดาวว้าวมีกล้องส่องกล้องจุลทรรศน์ด้วยโหต้องมันกล้องจุลทรรศน์เปล่าวะมันไม่ใช่ กล้องดูดาวแต่ นี่มันเตียงสีฟ้าแต่บอกว่าเจ้านี่สามารถ ไปนั้นได้ คุณลุงว่ายังไงเลย ผมขอนอนเนี่ยอ๋อจะนั่งจะนอนก็แล้วแต่นั่นเอาไว้แค่นอนดูดาวเฉยนะอ๋อได้ครับผมขอบมากครับผมถามใหม่นอนดิ ลุงไอ้นอนดูดาวแต่ผมอะนอนดูแล้วเห็นเพชร เอาละนอนยัยโอ้ยไหนเลย ในที่สุดก็มันถึงแล้วแต่โอ้โหเกือบลงลาวาไงมัน spawn ตรงนี้เนี่ยโอ้ยนี่เหรอโอ้โห อยากให้ฝันนี้เป็นจริงๆเลยโดยการกดไลค์คลิปนี้คนละไลค์โอ้โหแต่ว่าโอ้โหโอ้โหเพชรจริง โอ้คงไม่ขุดแล้วก็ลงไปข้างล่างนะใครจะไปขุดแล้วลงไปข้างล่างบ้าบ้า